สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหางานนะครับ ว่าจะวิ่ง ส่งอาหารของบริษัทไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมก็มีคลิปมาแนะนำนำเสนอเนาะ นะครับ อันนี้เราเริ่มที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก่อนอื่น เรามารู้จักตัวแรกก่อนคือ Lalamove นะครับ เข้าเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดแอปขึ้นมานะฮะ ตอนนี้เราเริ่มที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะ เปิดรับงานก่อนอันดับแรกนะครับ เปิดรับงาน ข้อดีของ Lalamove เนี่ยก็คือว่า อ่า เรียกว่าค่าเที่ยวต่อรอบจะสูงกว่า นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ อ่า Grab Food นะครับ ก็จะเป็นแอปอีกสีเขียวๆนี้นะครับ เปิดรับงาน Grab Food ก็จะมีข้อดีก็คือ เมื่อเราเปิดรับงานอัตโนมัติเนี่ย งานก็จะเด้งหาเราก่อน หากว่าเราหนึ่งอยู่ใกล้ร้าน สุดนะครับในช่วงนั้น นะฮะ โดยไม่ต้องกดรับงานเหมือนของ อ่า Lalamove นะครับ ซึ่ง Lalamove เนี่ยจะเป็นเครือเดียวกันกับของ Line Man นั่นเองนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ในเวลาเท่าๆกันเนี่ยนะฮะ มาดูกันว่า สอง ตัวเนี้ย ใครจะได้งานก่อนกัน นะฮะ ตอนแรกมาเปิดก่อน อ่ะ เปิดรับงานต้องกดรับงานตลอดนะครับ ถ้าเป็นของ Lalamove เนี่ยต้องกดรับงานตลอด นะฮะ กด เป็นจังหวะนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ตัวนี้ไม่ได้โมอะไรเลย ไม่ได้โม เครื่องอะไรสักอย่างนะครับ เดิมๆนะฮะ เท่าที่คุยกับทางพี่ๆเขาเนี่ย คนที่เคยวิ่งก่อนเนี่ยก็บอกว่าโทรศัพท์ต้องไปโม โทรศัพท์ทดเน็ตต้องแรงๆ อ่า เมื่อกี้งานเข้านะครับ กดไม่ทันนะครับ เห็นไหมงานประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ กดรับไม่ทัน นะฮะ เคยกด กดเป็นชั่วโมง งานก็ไม่เข้า บางครั้งไม่รับไม่ได้นะฮะ ก็กดไปงี้เรื่อยๆนะฮะ บริษัท ของ Lalamove เนี่ย อ่า ถามว่าถ้าเรากดรับงานได้จริงๆเนี่ย ถ้าวิ่งมันก็คุ้มนะครับ ถ้าเรากดได้สักสิบเที่ยวต่อวันเนี่ย ก็คือโอเคคุ้ม นะฮะ แต่ถ้าที่ผมเปิดมา ผมยังไม่เคยกดรับงานทันเลยนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะวิ่ง ของ Grab Grab Food ซึ่ง Grab Food ตอนเนี้ย ฐานคนขับค่อนข้างเยอะมากนะครับ ฐานคนขับค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็กดไปเรื่อยๆแล้วครับ เพราะว่า กดรับงานกดที่แค่ของ Lalamove ส่วน Grab Food เนี่ยงานจะเข้าอัตโนมัตินะครับ อ่า ในการทำคลิปนี้เนี่ยผมเปลี่ยนจุดกดอยู่ สาม รอบ คือไปนั่งรอที่ตามร้านอาหารต่างๆ ก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผมก็เคลื่อนจุด ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สาม ร้านด้วยกันนะฮะ ผมก็จะย่อคลิปให้มันสั้นลงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาขยับหน้าตาให้เป็น สอง จอ นะครับ ระหว่าง อ่า Lalamove กับ Grab Food ผ่านไปนะครับ ตอนนี้คือ สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ เป็นคลิปที่ทำให้สั้นลงนะครับ เพราะไม่งั้นก็จะนานมาก นะฮะ จะจะกัดเวลาสัก หก นาทีกว่าๆนะฮะ ผ่านไป สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ ทั้งสองงานก็ยังไม่ได้สักงานนะครับ ก็เคลื่อนมา สาม จุดแล้ว ก็กดรับงานไปเรื่อยสำหรับ Lalamove นะครับ ต้องกดไปเรื่อยๆ กดเรื่อยๆนะครับ บางคนกดจนนิ้วล็อกนะครับ ไม่ยังไม่ได้งาน อ่ะก็กดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะผ่านไปประมาณสักเกือบ สี่สิบ นาที ด้วยกันนะครับ งานก็ยังไม่เข้า อีกนิดเดียวใกล้ถึง สิบ สิบ นาทีแล้ว นะฮะ กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียของแต่ละอย่างนะครับ ของแต่ละแอป ดังนั้นก็พิจารณาดูดีๆ นะ ของ Grab Food เนี่ยมันก็จะจ่ายงานให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องมานั่งกดงานนะฮะ ไม่ต้องมานั่งกดงาน รับงานก็จะเด้งอัตโนมัติถ้าเราอยู่ใกล้ ในช่วงนั้นเปิดรับอัตโนมัติเนี่ยนะครับ อันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ ใกล้จะ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ของ Lalamove ยังกด รับไม่ได้เลย นะครับ ยังไม่ได้เลย อ่า อ่าผ่านไป สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ยังนิ่งเฉยนะฮะ ต้องกดตลอดนะครับ ถ้าเป็นของ Lalamove เนี่ย ไม่งั้นก็ไม่ทัน กดไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะ อืมบางคนก็เคยถ้าที่คุยกับอ่าหลายๆท่านก็บอกบางคนก็เคยกลับขับ Grab Food มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ไปขับ Lalamove นะครับ ผมก็เคยไปขับ Lalamove ก็กดงานไม่เคยได้เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับ นะฮะ ก็เลยมาลอง เพื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมงานเสริมนะครับ อาจจะวิ่งเต็มบางคนก็วิ่งเต็มเวลาก็มีนะครับ ผมจะวิ่งเสริม จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็จะวิ่งเต็มเวลานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ผ่านไปเกือบ น่าจะเกือบเป็น ห้าสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้สักงาน นะครับ จนจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะฮะ จาก สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็เกือบ เกือบ ห้าสิบ นาที นะ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับกดรับไปเรื่อยๆว่าใครจะงานจะเด้งเข้ามาก่อนนะครับ ก็ยัง นิ่งทั้งสองตัวนะครับ นะครับ กดรับงานก็จนมือหงิกแล้วนะครับ ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงผ่าน เอ่อ เกือบชั่วโมงหนึ่งผ่านไป นะครับ ก็ตอนนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีแล้วครับ อีกนิดเดียวจะถึง สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเรารองานตรงนี้ไม่เข้าก็ต้องต้องย้ายจุดนะครับ ร้านแต่ละร้านก็ต้องขยับไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่งั้นก็จะอาจจะบางคนก็นั่งประจำทั้งวันนะครับ ระวังร้าน ต้องรู้แหล่งร้านต่างๆอ่ะนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ สิบแปดนาฬิกาเท่าไหร่ ผ่านมาเกือบแล้วนะครับ เกือบแล้วจะได้งานตอนไหนอ่ามาแล้วครับ ของ Grab Food งานเข้าแล้วครับ เมื่อเวลาตอนเวลา สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง น นั่นเองนะครับยังไง